เจ๊พรเปิดอยู่ นี่ไงร้านเด็ดของเรา มีรถจอดแล้วร้านนี้เป็นร้านประจำนี่ไงอุ้ยคนนี้เอาไปตั้ง3ตัว4ตัวเลย นี่ ร้านนี้นะครับร้านเจ๊พรนี่นะใครสนใจมาร้านนี้ครับ เด็ดมากรับประกันแม่บ้านผมนี่
อร่อยมาก
confirm ไปลง นี่เลยร้านนี้เลย ร้านเจ๊พรครับ ขี่มาจากตราดนะครับที่มาซื้อร้านเจ๊แล้วจะกลับตราดนะครับเนี่ย ร้านประจำเลย วันนี้วันหยุดแฟนบอกจะกินร้านเจ๊พร ขี่มาจากธรรมชาติมาซื้อไก่ ตัวนี้แล้วจะกลับกันเนี่ย ร้านเจ๊พรนะครับร้านนี้อร่อยมาก ไปซื้อร้านอื่นมาเมียผมจำได้อะว่าไม่ใช่ครับ ไก่ต้มน้ำปลารสเด็ดน้ำจิ้มเด็ดมาก นี่นะครับ ได้กินไก่ร้านเจ๊พรแล้วนี่เมนูเด็ดเราต้องกินข้าวบนรถ เนี่ยอุตส่าห์ นึ่งข้าวมาจากบ้านเลยนะเนี่ยเพื่อมากิน ร้านเจ๊พรเนี่ย
อันนี้ กินอันนี้
อะไรอะไรอะไรลูกเลยเอาข้าวแม่วาง
อร่อย
ไก่ร้านเจ๊พรครับ
แล้วเขาแบบเจ๊
ข้าวเหนียว รสชาติเหมือนเดิมไหม
เหมือนเดิมอร่อยมาก
เจ้า
ไก่ของแกนะครับรีวิวนะครับกะแบบ ไม่เค็มมากเนาะแล้วเข้าเนื้อแบบ เข้าข้างในอ่ะลึกๆอ่ะ
ใช่อร่อยมาก
คือบางร้านจะเค็มเฉพาะข้างนอกใช่ไหม แต่ของแกนี่คือแบบ กินไม่หมดอ่ะ น่ากระโดดดิ อร่อยจะบอกใครครับ ขี่รถไปกินไปครับ บรรยากาศชิวๆช้าๆ อันนี้คือกับข้าวมื้อเที่ยงบ้านเราใช่ไหมเนาะ ตั้งใจ ใช่ คือตั้งใจไปกินข้าวนอกบ้านไง คุยกันว่า วันนี้จะกินอะไร วันหยุด กินไก่ต้มน้ำปลา สรุป ขี่รถมากินไก่ต้มน้ำปลา ที่อำเภอขลุง จังหวัดจันทบุรี
อันนี้มันหลุด
ระยะทางประมาณ 40 กว่ากิโลจากบ้าน บอกแล้วว่าจะจำพ่อได้ไหม ไก่ย่างแบบ อร่อยหรอ
อร่อยมาก